สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า มาพ้อกันอีกแล้ว สาวอุบลคนเดชอุดมคือเก่าเนาะจ้ะ มาเข้าสวนครัวน้อยๆ นี่ล่ะจ้ะ มาหดสวนหดแล้วล่ะเด้อจ้ะนี่ ลืมถ่ายตอนรดน้ำผักเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ยามมื้อเช้าเฮาหดมันก็สิชุ่มชื่นจั่งซี้ล่ะจ้ะ เบี้ยบักพริกเนาะจ้ะ ใหญ่ ลองใหญ่อันลงใส่กระถางล่ะจ้ะ นี่จ้ะ ตัวที่หว่านไว้เมื่อวาน เมล็ดพริก พันธุ์นี่เนาะจ้ะ พริกโจลองประเทศจีนเนาะ ก็อีกจักสองสามมื้อสิมาเปิดให้เบิ่งเนาะจ้ะ เปิดปิดไว้บ่ให้มันแห้ง <coughs> นี่จ้ะพี่น้อง ย้ายต้นกล้าพริกลงกระถางเนาะจ้ะเนาะ ย้ายค่ำวานนี่จ้ะนี่ กระถางใบละ 20 บาทเด้อจ้ะนี่ ก็ใหญ่เติบอยู่ <coughs> พอใส่หลายต้นจ้ะ ใส่สองต้นพอเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวอีกจักอาทิตย์หนึ่งก็สิมาอัปเดตว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นหรือจั่งใด มีความคืบหน้าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ก็สิพาพี่น้องมาชมอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ซื้อมาแต่โลตัส หน้าโลตัสจ้ะ กระถางนี่ใบละ 20 บาทเนาะจ้ะ ซื้อมา 100 ก็ได้ห้าใบเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ซื้ออยู่บ้านเฮาเนาะจ้ะ ใบละ 20 คือกันเนาะจ้ะ นี่ก็แบบกลมเนาะจ้ะ มันเป็นทรงกลม ตัวนี้เป็นทรงเหลี่ยมเนาะจ้ะ มีถังเก่าๆ เฮาก็มาใส่หว่านผักได้เนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ผู้ถังกะละมังเฮาบ่ใส่แล้ว เฮาก็เอามาหว่านผักนี่จ้ะ นี่ก็กะละมัง กะละมังเก่าก็มาหว่าน อันนี้คือเบี้ยผักกาดขาวเนาะจ้ะ บ่ฮู้พันธุ์หนักหรือพันธุ์เบาก็บ่ทันฮู้เนาะจ้ะนี่ อันนี้ก็ตะกร้าใบละ 20 บาท ซื้อใหม่ๆ เนาะจ้ะ เอามาใส่เลย มาใส่เลยเนาะจ้ะ ทดลองใส่ไปหลายแบบหลายอย่างเนาะจ้ะพี่น้อง ในถุงก็มีเนาะจ้ะนี่ ถุงนี้ เป็นขายเป็นกิโลเด้อจ้ะนี่ โลละ 300 โลหนึ่งมันก็สิมีอยู่ 100 ใบเนาะจ้ะเอามาครึ่งโลนี่50 ใบเนาะจ้ะสีขาวนี่จ้ะ อันนี้ก็กระสอบ แบบกระสอบลองปลูกผักในกระสอบเนาะจ้ะนี่ ทดลองไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ ล้อรถก็มีเนาะจ้ะทั้งปุ่น นี่จ้ะ ปลูกใส่ล้อรถ อันนั้นผักกาดหินพันธุ์น้อยเนาะจ้ะพันธุ์ยักษ์ๆล้อรถคือกันจ้ะ อันนี้ล้อนี่แห้งงามเนาะจ้ะเนาะนี่ mini cos เขียวเนาะ green mini cos เนาะจ้ะนี่ ผักสลัดทางยุโรปคือกันเนาะจ้ะเนาะ green mini cos อันนี้คือ red mini cos จ้ะนี่ red mini cos ก็คือ mini cos แดงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย mini cos แดง green mini cos ก็คือ mini cos เขียวจ้ะ อันนี้สิเป็นกวางตุ้งกับผักกระจ่อนด้วยจ้ะนี่ ผักกระจ่อน ผักกวางตุ้งเนาะแบบใบเนาะจะบ่แม่นแบบดอก อันนี้ green โคโรเนาะจ้ะนี่ green โคโร สลัดยุโรปคือกันเนาะจ้ะ อันนั้นสิเป็นผักแป้นเนาะจ้ะนะ ผักแป้นอันหนึง เทิงๆก็สิเป็นต้นมะฮุงเนาะจ้ะ บ่มีหน่วย <laughs> แต่ว่าก็เก็บไว้เพราะว่าให้เป็นร่มเงาเนาะ ให้เป็นอัน จังแดดบ่แห้งผักจังบ่ เหี่ยวแห้งเนาะจ้ะ กลางเว็นมาก็มีแดดลำไรแน่ จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ ใบเตยหอมเนาะจ้ะปลูกใส่โอ่งมังกรเลยเนาะจ้ะนี่ งามจ้ะ ปลูกพอได้กิน นี่ก็สิเป็นต้นติ๋วเนาะจ้ะโอ้มีหางนกพร้อมจ้ะพี่น้อง มะพร้าวมีต้นหนึ่งยังบ่ทันมีหน่วยมาทางนี้ก็ตะไคร้เนาะจ้ะ อันนั้นก็บักพริกในหล่อรถเนาะจ้ะ หุงต้นหนึ่งอีก เครือยะนางนั่นน้ำใหม่อันซักสามขานะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นดงเลยจ้ะใบชะพลู ผักอีเลิศจ้ะผักอีเลิศ สะระแหน่ ในกะละมัง อันนี้ก็ผักแป้นผักกุยช่ายเนาะจ้ะ อันนั้นก็ผักบุ้งจ้ะในกะละมัง อันนี้ก็เบี้ยบักพริกอีกคือเก่าเนาะจ้ะนี่ มีสองสายพันธุ์เนาะจ้ะนี่อยู่ในนี้ นี่ก็ผักชีฝรั่งผักเปเนาะจ้ะ มีลูกกระเจี๊ยบจ้ะนี่ แก่ละสิได้เก็บพันธุ์ในดกๆ พี่น้อง กินนำบ่ก็บ่ทันเนาะจ้ะ แซวอยู่ แบบเขียว แบบแดงก็ช่องอันนั้นเพิ่นสิส่งมาให้อยู่จ้ะ ฐานิตแม่บ้านพอเพียงเนาะจ้ะ เพิ่นสิส่งมาให้อยู่ เป็นหมู่กันเนาะจ้ะ หมู่กันในยูทูบเนาะจ้ะ นี่หน่วยแห้งมันก็มีจ้ะพี่น้อง หน่วยแห้งมัน จะเก็บพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ยอดบักม่วงแม่นแต่แจ่วป่นแซ่บอะพี่น้อง ยอดบักม่วงบักมี่ก็จ้ะ นี่ก็สิพามาเบิ่งผักตางสาย ผักตังโอเนาะจ้ะ เอาขี้ไก่ใส่แล้วนะ นี่ก็มินิคอสเขียวนะ กรีนมินิคอสนี่ ย้ายต้นกล้าไปแล้วก็เหลือบ่หลายปานใดเนาะจ้ะ ก็ไว้ถ้าเก็บกินนำ อันนี้ก็ไดโนเคลจ้ะ ไดโนเคล กรีนโครอเนาะจ้ะนี่ ผักสลัดยุโรปเนาะจ้ะ เก็บไปกิน เอาไปกินกับตำบักถั่วแซ่บๆ พี่น้อง อันนี้ก็กรีนโอ๊ก นี่จะแม่นกรีนโอ๊กพี่น้อง โอ้ บ่แม่น ตัวนี้แหละกรีนโครอ ตัวนั้นกรีนโอ๊ก ตัวนั้น บ่ได้ทันย้ายต้นกล้าอยู่ บ่ทันมีกระถางอยู่จ้ะพี่น้อง สิเอาไว้ใหญ่ค่านี้ เก็บกินค่านี้ละคือ จ้ะพี่น้อง ข้างใต้ก็บ่ถี่ปานใดดอกจ้ะ นี่ก็เป็นบักเขือแล้วจ้ะ เก็บกินเมื่อคืน กินกับยำปลากระป๋อง มะเขือกรอบเนาะจ้ะ นี่ยอดตำลึงพี่น้อง รั้วกินได้เนาะจ้ะนี่ ยอดตำลึง เกิดเองนะจ๊ะ นกปลูกให้ บ่ได้ปลูกจ้ะ นกเป็นผู้ปลูกเนาะจ้ะนี่ บักสีดานี่ก็นกปลูกเนาะจ้ะ ตะไคร้ก็มีอีกข้างหน้า อันนี้ก็ย้ายต้นกล้าพริกนำมาลงกระถางเนาะจ้ะนี่ ใส่สี่ต้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็ เก็บกินกันพี่น้องอุ้ย หวาน หวานหวานจ้ะ
ยายกินอะไร
กินตำลึงสุก กินไหมลูก
ตำลึงเลย
กัดเลย อร่อยนะหวาน กัดเลยนี่ยายก็กิน
ยายเอามาแต่ไหน
เก็บจากต้นไงนี่ไง กัด กัดเบิ่งพี่น้อง หวานแซ่บ
อุ้ย นี่หมาก หมาก
ปะ
นี่หมาก
ดอกอัญชัน เดี๋ยวก็จะมาเก็บตากไปขายนั่นจ้ะ ดอกอัญชัน สีม่วงสวยๆ นี่ดอกเทียน ยัง ไงล่ะบ่ ดอกเทียน ดอกเทียนมีสีขาวสีม่วงแล้วก็สีอะไรเนี่ยเขาเรียกสีอะไรสีกุหลาบเนาะโอ้ยงามแฮงพี่น้อง อันนี้จะเป็นดอกใต้ติ่ง สีม่วงเหมือนกันก็สวยนะ อันนี้คือพริก พริกกระเหรี่ยงหรือพริกอะไรก็ปลูกมั่วๆมาอย่างนี้แหละ ปลูกซ้ำ มาปีมาพันล่ะพี่น้องปลูกไปเรื่อยๆ ตัวใดได้กินก็กินบ่ได้กินก็ถิ่มไปก็ปลูกใหม่จ้ะ พูนอันนั้น โกกอันนั้นเด้อจ้ะนะ นี่ ผักสลัดต้นหนึ่งกับ อันนั้นบักอะโวคาโดเด้อจ้ะนะ ซื้อหน่วยมากินแล้วก็เอากาลองกาเบิ่งเป็นอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นข้าวโพดของชิโน่เพิ่น ข้าวโพด เพิ่นปลูกเองเพิ่นเด้อจ้ะนี่ อันนี้ก็พริกแดงจะลองปลูกเบิ่ง โอ้บักเขือคืนเกิดแล้วเบี้ยบักเขือคืนเนาะจ้ะนี่
ดู ยายดู
นี่ก็บักพริกเขียว
ยายดู
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะจ้าที่เขามารับชมเนาะจ้า คนที่เขามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำนี้เด้อจ้าเด้อ
ดูเห็นไหม
สาวอุบลขอกำลังใจด้วยค่ะ
ดูเห็นไหม
ในทางเพจนำเด้อจ้าเพจสาวอุบลคนเดชอุดมกับช่อง YouTube สาวอุบลคนเดชอุดมชื่อเดียวกันเด้อจ้าเด้อ
เห็นไหม
เข้าไปรับชมเด้อแล้วกดติดตามให้นำแน่จ้า สุดท้ายนี้ก็ขอพระเยซูคริสต์จงอวยพระพรพี่น้องทุกคนเด้อจ้ะ ให้อยู่มีแห้งให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงสุขภาพดีทุกๆคนจ้ะ <coughs> สวัสดีจ้า